คำสั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ สี่สิบเก้าทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่อง ให้บุคคลมารายงานตัวเพิ่มเติม เพื่อให้การรักษาความสงบและการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงให้บุคคลเข้ามารายงานตัวณห้องจามจุรีสโมสรทหารบกเทเวศ ในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ดังนี้ หนึ่ง นายใจใจ อึ้งภากร สอง นายจักรภพเพ็ญแข สาม นายพิษณุ พรหมสอน สี่ นายเนติ วิเชียรแสน ห้า นายองอาจ ธนกมลนันท์ หก นายอำนวยแก้วชมพู เจ็ด นายชูพงษ์ถี่ถ้วน แปด นางจันยายิ้มประเสริฐ เก้า นายเอกภพเหลือรา สิบ นายมนูญหรืออเนกชัยชนะ สิบเอ็ด นายเสน่ห์ถิ่นแสน สิบสอง นายพิเศษสนิททางกูล สิบสาม นายชูชีพ ชีวสุด สิบสี่ นายสันติ วงไพบูลย์ สิบห้า นางมนัญชยา เกตแก้ว สิบหก นางฉัตรวดี อมรพัฒน์ สิบเจ็ด นายจุติเทพ หรือเลอพงศ์ วิชัยคำมาศ สิบแปด นางนหไทย ตัญญะ สั่งณวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ